อ้ยมดเต็มบ้านเต็มสวน ต้นไม้ของใครไม่ติดดอกออกผลสักที อยากให้ดอกเพียบผลดกอู้ดูมะละกอแม่ก้อยดกมากค่ะ พืชผักเขียวโตเร็วทันใจ ใช้สิ่งนี้จ้า หามาเลยนะคะ เป็นเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่2ฟองขยำใส่ลงไปเลย น้ำข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นเป็นน้ำสะอาดนะ และก็ใส่มะนาวลงไป ในมะนาวมีกรดซิตริกและกรดมาลิกเป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติ และใส่ผงชูรส1ช้อนชา ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ติดดอกดีดอกไม่ร่วงตามด้วย สิ่งนี้เลยค่ะ น้ำยาล้างจาน1ช้อนชากำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีฟอกกี้ชอบอุดตันค่ะแม่ ไปหาเศษผ้าแล้วก็รัดยางไว้เพื่อป้องกันฟอกกี้อุดตันนะจ๊ะ ปริมาณการใช้นะคะ เราเทลงไปครึ่งแก้วทุกคนฉีดแป๊บเดียวมดไปเกลี้ยงไม่มีเหลือดูมะนาวแม่ก้อยจ้าติดดอกแล้วค่ะฉีดพ่นเบาๆนะจ๊ะไล่มดแมลงป้องกันดอกร่วงสูตรนี้จ้ามะนาวติดดอกออกผลดกๆเลยค่ะผลมะละกอได้หมดเลยนะคะช่วงนี้มะม่วงติดดอกแล้วฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันช่อดอกแห้ง